อีเสียจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาอะไร วันนี้เรามาอะไรคะ
วันนี้เราอยู่ศรีสะเกษนะคะ
วันเราอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ
มา เสียงเป็น
อันนี้ก็คือขนมนะคะถุงขนมนะคะ มันเดิน
ถุงขนมนะคะถุงขนม
นี่ค่ะ มันจะเป็นขนมที่เขาขายมันอยากอะไรก็ไม่รู้จริงจริง
นี่ ปากมันจะโดนนี่ ดื้อหลายคือลิ้นโกกลิ้นคาง สวัสดีสบายดีทุกคนตอนนี้อะ ดูเรานะคะคือทุกคนมาศรีสะเกษบ้างมากรมที่ดินนะคะกินไหมกินไหมจ๊ะ
กินดีมากเลย
แล้วเธอแกะหมดแล้วไอ้นี่พี่หนุ่มแกะทุกอันแล้วคนอื่นไม่ได้กินด้วยนะเนี่ยกินอันนี้เหรอ
ไม่รู้ต้อง
อันนี้เปียกปูนขนมนี่
ขนมเปียก
นี่นะ
ปูน
นี่นะ
มันกินได้
ไอ้นี่เราวุ้นแล้วเธอแกะหมดทุกอันแล้วสรุปไม่มีใครได้กินกับเธอหรอกเพราะเธอกินหมดทุกอันแล้ว
อัน
อันนี้ก็สาคู
อันนี้ของหนู
นี่สาคูไส้หมูจ้า
โอ้พระเจ้านี่ค่ะแม่คะ
ค่ะ
ดูก่อนไม่คุณแม่ไม่ดูเลย
กินไหมบอกแล้วมันจะหล่นมั้ย
หนาวมันร้อน
ที่เอามันจะหล่น
เอาโชคมาจะโชคไปจ้ะ
บอจ้า
โอ้สวยจังหนู
ขอบคุณค่ะ
แม่
เสร็จ
ไม่ยกเลย
เราจะนี้เสร็จเอาอีกไหมอืมอย่าไปลูกกระโปรง
ยายพ่อก็ได้กินอยู่เรื่องนี้นะ
ทางก็
เขาจะตัดหญ้ายังเสียงดังโอ้โหแล้วได้ยินเสียงปลาดังพี่น่ากินไหมเนี่ยไม่มดทางผ่านมดพี่น่าไปให้ป้าไปน่าพี่น่าเอาไปป้าจ้ากินด้วยนี่ดูดีๆระวังหล่นถ้าหล่นไม่ได้กินแล้วถ้าหล่น นู่นแกะทั้ง3อันนู่น
แต่แม่ก็เสร็จแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย เลย
ทุกคน พี่น้ำมันอยาก
ความเจ้า
เขาขาย3กล่อง50 บาท
สารป๊ามากเลย
คนอยากกันไปกินหรอ ฮะ
แก้วไม่มีฟันสงสารป๊าป๊า
สงสารทำไม
สงสารดิป๊าป๊าไม่มีแค่ไม่มีฟันเลย สงสาร สงสารมาก
ยำให้เขาที่เจ้าก็ได้
แม่โอเคร้านน้ำอุ่นแล้ว
น่ะเห็นไหม คนอยากก็บ่ได้กิน คนอยากคนซื้อ ไม่เที่ยวต้องสั่น กินเองก็ได้ กินเองก็ได้จ้า ของกินเนาะ อย่าย่านของกิน
เย็นดีไม่กลัว
มันไม่ใส่หมูใส่ถั่ว พี่จะเป็นวาซาคูใส่ถั่วใส่หมู ซาคูใส่ถั่ว เพื่อนเรียนอีกแล้ว มึงหมด ทั้งหมดแดงทั้งนั้น ถือใจไม่ต้องมาในเดเลน
ทำทางเล่น ทำทางให้หมดแม่ นั่นรังมดอยู่ตรงนั้นดูไหมเห็นไหม
ไหน
นั่นไงตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวหนูพาไปดู
ไหน
นี่ไง รังมดที่มันทำรูไว้เนี่ย
เหรอ
นั่นเห็นไหมมันกำลังเดินมาทางนี้หนู
นี่เหรอเดินนี่เหรอ
ทางเราทำให้มดเนี่ย แม่มดมันไปทางนั้นนะนั่นระวังดีด้วย <laughs> ยืนมาทางนี้อย่ามดมันกัด อันนี้เธอ
โอเคโอเคโอเค
อาเซซูชินตุกระ อันนี้ทาหมุนใช่ป่ะ ทาหมุน ทางหมูให้มดไปเอาอาหาร
โอ้ยเบิ่งนั่ง นั่งบ่ได้ยุบตีนสินเจ้าของเลย
แล้วมดตอม
บ่ได้เอากระโปรงกระเปิงเลยนั่งเวลานั่งระวังมันกัดเด้อ นั่งดีๆเล่นดีๆ
หนูขอยืนดูได้ไหม นางมดบินอยู่
พ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วน <laughs> พ่อน้องที่นา
แม่คะ
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นน่าเกลียด ดีๆ
แม่ดูมดมันมา มันมาตามทางหนูมาเลยอะ
โอ้มันอยู่ของมันตั้งนานแล้วหนูนั่นแหละมาที่หลังมัน
หนูทำทางให้มันเนี่ย มันไปเก่งนะเนี่ยหนูทำทางให้มันเนี่ยโอ้
หนูทำตอนไหนทางมันเอง
มาทางหนูนี่แหละที่หนูทำ
ตั้งหมดควายหมด
มันก็มาจากตัวนี้เดี๋ยวมันก็ไปทางนู้นแหละ พอพามันไป หนูทำทาง
ที่นาพองอกเจ้าคือดังอยู่หัน
ตัวมดมันออกมาจากรัง
เมื่อวานนี่เนาะที่ว่าไปเลาะเบิ่งดอกอัญชันนะ ทุกคน มื้อเช้าน้องที่นาว่า จะไปช่วยป้าเก็บดอกอัญชันเพิ่นว่าป้าเราบอกเพิ่นว่า เดี๋ยวตื่นแต่เช้าพรุ่งนี้นะเราบอกเมื่อวานนี้ มาช่วยเก็บดอกอัญชันหน่อยนะ ปรากฏว่าตื่น 7 โมงเช้าทั้งแม่ทั้งลูก นี่แหละป้ามาอยู่ต่างจังหวัดป้าถึงได้นอนได้ทุกคน มันแบบบรรยากาศมันดีแล้วมันอันนี้นะมันเงียบสงบดีมันก็เฮ็ดให้ป้าได้พักผ่อนนะป้ารู้สึกว่า ได้มาชาร์จพลังงาน
หนูปลูกถั่ว
โอเคค่ะ
หนูปลูกต้นถั่ว
ปลุกเลย ปลุกเลยปลุกเลยนั่งดีๆหน่อยดูกระโปรง
ต้นถั่วอีก
โป๊ปะน่ะ ทำไมต้องใช้มือเอาช้อนทำก็ได้ไม่ต้องใช้มือ เขาเจ้าก็แบบว่า มีแนวให้ไทบ้านเฮ็ดอยู่เด้อทุกคนให้ชาวบ้านได้เฮ็ดอยู่
ตั้งใจ
มีแนวให้ไทบ้านได้แบบว่าสร้างรายได้อยู่ย่าเลาก็เก็บมื้อเช้า
เสร็จเรียบร้อย
สองสามถาด ดอกอัญชันน่ะ เป็นราคาอยู่แต่ว่ามันแบบถ้าปลูกหลายๆก็จะคุ้มอยู่ดอก อาทิตย์ละ 2-3 พันจั่งซี้เนาะอาทิตย์ละพันอิหยังจั่งซี้ก็พอได้ใช้อยู่แม่นบ่ล่ะอยู่บ้านนอกบ้านนา โอ้ ขออภัย ดีกว่าบ่มีรายได้ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ คนหลายจักสิแล้วจักโมง เพิ่นมาเฮ็ดเกี่ยวกับอันนี้เพิ่นที่ดินที่ดอนเพิ่น ดินดอนตอนหญ้าเพิ่น น้องทีน่านั่งดีๆ สิลูก อากาศเริ่มเย็นเนาะ อากาศเริ่มเย็น แต่ฝนก็ยังตกยังปรอยตลอดฝน ถ้าสมมุติว่าฝนหยุดตกก็คงจะเย็นนะทุกคน เมื่อคืนนอนดีคัก อากาศดีมาก ตอนนี้ก็บ่มีแดด ลมเย็นดี นั่งอยู่ศาลานี่นะ ศาลานี่นั่งอยู่ บางทีนะมันนั่ง
ได้แล้ว
โป๊มากเลย โป๊มากเลย
นี่ตรงนี้
อายพี่ FC ไหมเนี่ย ดูนั่ง นั่งไม่นี่เลย ไม่สำรวมเลย เป็นผู้หญิง สำหรับคลิปนี้ป้าคุณตะลาว FC ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนี่ยจ้า ไปละจ้าทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ